Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับต่อเกม The Battle Cats ครับกับด่านป้อมปราการซอมบี้10 ด่านเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวขอจัดทัพแมวใหม่แป๊บหนึ่งนะ เอาอิซานากิแล้วก็เอานานาโฮออกนะครับ ผมว่าผมจะลองเอา Dark เขาเรียกอะไรโซนิกสีดำอะ จำชื่อมันไม่ได้ กับการูนี่ไงเราเจอแล้ว นี่ Shadow เอา Shadow and Cat ไปใช้นะครับ แล้วก็อีกตัวเอานานาโฮออก แล้วก็เอา การู นะครับเอจิกัส การู โอเค เซตนี้น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ น่าจะยิงยาวๆไปเลย เริ่มลุยที่ชั้นที่1ครับ เราเน้นใช้บูตึงนะทุกคน ตบให้ซอมบี้มันเกิดไม่ได้อะ ความยากของด่านก็คือซอมบี้มันเกิดได้เรื่อยๆครับ ถ้าเราไม่ตีมันให้ตายนะ หรือเราไม่มี skill zombie killer เราก็จะโดนมันเกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆ แต่ถ้าเราเอาตัวที่สู้ โดยที่ฆ่าแบบถอนรากถอนโคนน่ะ แบบนั้นมามันก็จะมีโอกาสที่จะชนะง่ายครับ ที่ผมเลือก Shadow มาเพราะว่ามันเคลื่อนที่ไวมากนะ เคลื่อนที่ถึงศัตรูไวมาก แล้วก็มี skill ไม่ให้ซอมบี้ฟื้นคืนชีพได้ด้วยครับ การูว่าเช่นเดียวกัน ปะลุย เอาแคนแคนไปตบก่อนทีนึง ไม่ให้มันมุดดินนะครับ เราจะได้เงินก็ต่อเมื่อซอมบี้ตายแบบตายไม่เกิดเลยนะ ถ้าสมมติตายแล้วเหลือแค่กระดูกอะมันไม่ได้ตังค์นะครับ อย่ามาแย้มกับฉันนี่ปะลุย ฟึบ นี่ปาดไปเรียบเลย ตบต่อครับ เห็นไหมดูดิ Shadow เคลื่อนที่ไวมากอะ นี่ถ้าได้โซนิกมาก็โซนิกก็น่าจะเคลื่อนที่ไวประมาณนี้แหละครับ ไปต่อที่ชั้นที่5ครับ แป๊บๆจะครึ่งทางแล้วนะ เอาแคนแคนไปตบก่อนครับ อย่างที่บอก อย่าให้มันมุดดิน แต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนป้อมนะขี้เกียจเปลี่ยน ถ้าเราเอาป้อมปืนฆ่าซอมบี้มามันก็จะขุดซอมบี้ ขึ้นมาด้านบนให้หมดนะ ปืนที่ผมใช้ก็คือไอ้บาซักซิดแต่ว่าผมไม่ได้เปลี่ยนมาไง ดูดิ เจอ Shadow ตัวเดียวก็ ปราบเอาอยู่แล้ว ชั้น6ครับ เมื่อกี้เราเจอป้ายหลุมศพแล้วนะ ดูซิว่าจะมีอีกไหม ปาดไปครับ ไปตุ้ม เห็นไหม Shadow มันเคลื่อนที่ไวแล้วมันโจมตีถี่ด้วย คือโชคดีมากที่สุ่มได้ตัวนี้มา ลุยต่อที่ชั้นที่7ครับ จะได้ไหม ต้องดูว่ามอนฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรบ้างไง ไอ้งูนี่ก็ต้องระวังนะครับมุดดินไกลมาก ซอมบี้บางตัวป้ายหลุมศพอีกแบบหนึ่งครับ รู้สึกว่าอันนี้มันจะมุดลงดินมั้ง มันถึงแล้วแล้วมันจะมุด แต่เราไม่ให้มุดครับ นี่ เอา Shadow มายิงเห็นปะมันจะมุดดิน เมื่อกี้มันมุดดินหรือมันตุย แม่ Shadow นี่สุดยอดจริงๆกับการเอามาสู้กับซอมบี้นะ ไปต่อที่ชั้นที่8ครับ เหมือนจะเล่นง่ายขึ้นเมื่อปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ผมไม่ได้เอามิเชลมาเลยนะ ไม่ได้เอาตัวแบบ75เหรียญ150เหรียญมาแบบนี้นะ ผมเลือกที่จะเอา บูตึงมาเพราะว่าบูตึงก็อึด พอสมควรแล้วกับซอมบี้นะครับด่านนี้มีไอ้หน้าใหญ่ หน้าใหญ่เตะแต่มันไปแล้วนะเมื่อกี้เตะแล้วรองเท้าบิน ปิ้วอ๋อสิมาเรียบร้อย ยังไม่ได้แสดง skill อะไรมากเลยโดน Shadow ก็เรียบร้อยเลยครับ ไปต่อที่ชั้นที่9แคนแคน ตบ พัวไปเรียบร้อย Shadow พุ่งไปเลยนี่ ด่านนี้มีเป็ดซอมบี้ครับ มีสล็อตด้วยนะสล็อตธาตุธรรมดานะครับธาตุขาว ถ้าเราฟังดีๆจะได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบเสียงเหมือน กระดิ่งสั่นอะไรแบบนี้ ก็คือเหมือนกับจัดการซอมบี้ได้โดยที่มันไม่เกิดแล้ว มันฟื้นคืนชีพไม่ได้แล้วเพราะว่ามันโดน skill ของบูตึงก็มี skill นะครับ และชั้นสุดท้ายชั้นบนสุดครับกับป้อมปราการซอมบี้ ปะลุย ดูซิว่าจะมีตัวอะไรบ้าง ความยากระดับไหน โอ้โหหมี ทั้งหมีทั้งไซโคลนแล้วก็หมูนะครับ ชาโดไปลุย ส่งชาโดไปก่อนครับ คือต้องพยายามทำให้มันตุยให้ได้อย่าให้มันตุยแบบเหลือเศษกระดูกครับต้องตุยแล้วไปเกิดเลย ตุยแล้ววิญญาณลอยขึ้นข้างบนนะครับแบบนั้นน่าจะดีกว่า โอ้ยเอาแล้วมันดำไปโผล่หลัง มันดำแล้วไปโผล่ข้างหลังครับ ชาโดอะ แต่ไม่เป็นไรเรามีตัวการอีกตัวนึงก็คือการูนะ การูตีเป็นเวฟด้วยนะครับ ถ้าติด skill ฆ่าซอมบี้ด้วยจะดีมาก ตัวนี้ชาโดเผชิญหน้าตัวเดียว เซตข้างหน้าคือชาโด เซตข้างหลังคือการู ชาโดปิวไปแล้วเรียบร้อย โอ้พายหลุมศพ3อันน่ะ แล้วก็มี2ตัวครับไซโคนก็กำลังไป เดี๋ยวรอชาโด คืนชีพแป๊บหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไงเราก็มีบูตึงนะครับมีแมวตัดหญ้าแล้วก็มีสิ่งสังเวียนที่แบบ เขาเรียกว่า3เซตพี่น้อง นะครับมาช่วยกันอยู่3เซตหลักของผม3ตัวหลักในการสู้ซอมบี้อ่ะ แล้วไหนจะแมวคุณแม่ตากผ้าอ้อมด้วย เอาสิมา เดี๋ยวป้ายหลุมศพครับ ชนะแน่นอนแบบนี้ แต่ว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แค่นั้นเอง โอเคเคลียร์เรียบร้อย เฮ้ยยังไม่หมดยังโผล่มาอีก ยังทิ้งซากไว้อีก เห็นไหม แล้วไง ทิ้งซากแล้วไง เราเน้นป้อมนะ แต่ฆ่าหมดได้ก็ดีครับ เรียบร้อยชนะ ต่อไปเหลืออะไรอากุ อากุกับซากวัตถุใช่ไหม น่าจะยาก
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวบอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้ เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง